บัดนี้วันที่13เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่45ที่ข้าพเจ้านายธีเทพผู้ของนาเฟสบุคธิเทพรหัส439ขอเก้าขอวายสิ่งสวนสัรยามพระสุภาพเป็นร่มต่างต่าถวายพระุกบูชาธรรมวิจารสังคบูชาและอาจารยบูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของเจ้าิตตั้งงานมกรเสมสเลิกได้มีสมาธิจดจ่อในกระดาษเชนะในบุส่วนอ่างตัวน้งนุ่นเทือนหนึ่งบทบูชาปัญญาัตทตรกระทั่งสมาชิกม สวัสดต <ination noises> ัวพระอุตมาธโธรรมังทาสีบรรุทธ์โตาบเสังฆสังฆังนมันจอมบุบูชาพระภัพิณาดอรังสมัสพุทโตสีลังปณิลึกพุทโธณิธรมะจารุนิจรามิจารีสติยาบชีวังอามผู้ช่งธรรมังสารังสารังนักโตผู้เมิจตานะกยังธรรมังจารามิสุตินาสามบุตรชนวนเทวดาสมันตาจ้กกบาลฤทุอาจรย์จตมะานาามาสติยังม่รมงารังสาังนักโ

พุทธังสระนังกชามิธรรมังสระนังกชามิสังฆังสระนังกชามิทศทยมปีพุทธังสระนังกชามิทศทียมปีธรรมังสระนังกชามิทศทปีสังฆังสระังกชามิียมปีพุทธังสระนังกชามิทตทมปีธรรมังสระนังกชามิตปีสังฆังสระนังกชามิหกพุสสัจจกิริยาคถานติมีสระังอัญังพุทโธมีสระังวรังเอเตนะสัจัวจนะโตมิหุตุสปัานนาติมีสระนังอัญังธัมุมีสระนังวรังเอเทน เย็นบสุทธิรณะปานะมาคาถาผู้ทั้งแลมีรัตนภูพิสิทธิ์จังทำมังวัตแมีรัตนทัศวิสารังสังฆแลมีรัตนภูพิสิทธิ์ตถิ่งอีตังแลมีรัตนนั้นังวะยญญาสมาธิโมดนี้จะต้อวัตถุเสยสักูตังอัญญาโยยุตะคะโยวะปัสสนตะวัตตังอุสามิยะปะตังปิยัตเอวะยะถาตันสติเอวังวิณาตตะสารนะสังมะติวีนะโลเกกิจจิกิจยุนเกจจัตปาตุระภูตัง ทันทีแล้วเจนที่เธอยังอธิพุทธทัดถังยมยมป่าหายกันในเชื่อว่าชัดดวปังโลกัมป,ปิเกจิปัดปุนจาะระรพันยังเจษฎจิสุพันธิวิจิตังคุณายกายาหัตตายญาณเมหิวัชนาตายาสุภิสิตตัมปิสมุตตะปัสสังนัมสิสุปทาสาทานังคุณจะติการนาจมสมุตตมะปุณณภูตังทุกขาปมุสสะรัตโนขาสระนางังขะตาน,านัง ปูชาปูชนียังอภิปูชนียังนิพพานนิจการทติภาษายถังสัมมาคิริตะสันิโสตนิสุทธิยาจะสาธุหิสัตถาหุดเลยุปัสสีวนียังปานาหิปานาสละนังคณะนี้เมนะเมวะตัสสาหิตังสละนังคณะนังกอยตัมหัดละตินที่บังสละนังมีสุนันมาสามานาปูชีมัจเจปิสัตตังสุปัสสันลจิตตาตถาแลจริยาเจถาจัตตาจะปุญเจนะสัจจกุสุตาทุกขีต เจเสนะสัจจสัตถาจุพิสิษที่โหตุโยเจกะธรรมังวิทย์มีหุสมาธาภูตโตโยกุตระพิสมุญสมิตังทัพพุทธังตัสโสปนิสลาบัญญัตอภิตะปุปโหตุวัตถุตเยจิลาโตสุปัจาตาคาโรแปดน้ำกาละสิทธิคาถาโยจะคุมมามุมหามลาปาปัตโถสาวังวัปปุทโธสุกโตวิมุตโตแต่ละภพสาวิบานจะยันโต ปาเปสิกีมังเทนใดังวินิยังพุทธังวิรันตังเิลัสานามามิโลกัสสะทนันตวิคตาตันจะตันติชะสาติชัสสิทธิโหตุสัพันตรายาจุวินาสุเมนตุธรรมีชโรโยวิสุปัสสะสัตถุอติสิโลการวิเชติทิพักคังหนึ่งนิโกธรรมะวังสารสาสัตถาลรสาราตะโหตุสาวโรชิตินโนตัมังวิรันตังเซลัสานามามิโมหผลานะอุปสรรตถาหังตันเตชัสติชัสสิทธิหโหตุสัพันตรายาจุวินาสุเมนตุ จะทำบาศีนาสุกตานิยโยโขกันละสัสสาปปูนากิตตเตชสันโตสยังติสัมพโยเจโยโกจัตเจ้าพระขาจะทำบางวิริยังกโดติสังฆังวิรันตังเชิลษานามมิพุทธานุพุทธังสมิสุสุติตังตันติสัตเตสุสุติหุนตุสัพภันตรายาจิวินาสมิโต๙บุตรน้ำมกาอัตะคาถานามวอรหันโตสัมมาสัมพบูรสามิหิสโน na mo tara sa masasabak ka ati naga kwarte na sa na mo happy kita si katiyot tino na mo usat ka mga nata tata na nata niya sa tukang na mo kita sa sasabi tuti sapi na นรานาวนัวิคันจุอุปเทวานโมกาลนุพาาวนสุวิจิโหตุสพะตานโมกาลสิทิเชนวิีหโหติเชตวาสิบสวทมหาสมัยสูตรเอวามีสตังเอกังสมัยังพระวาสกิจสุวิหาติขปิโรตุสมมาวิเนมหาตาิคุสสปิตวัติหงิสัจเกสปิโยนัตาหงุติหุิทัศิยลกตาตุหติวตาชนิปดาหุตวัตตังนายากุสังจจะ อตะโคจะตัวนตวากายยกนเทวานันอาจะนยังโผพะกวาสเกสุวิหารติกะปิรวตสุมากวันนี้มหาตาปิกุเกละสีเป็นไปหินผสเว่าอะรเตาสถจุลกตาตัวหิเทวตาทู่ยนเสถียปาพะอันตพะสยากปุงกจะยัรับไม่ยองปเนพระกวาติลประสางกบิมุปสังกะบีตาบาปคุโตปิเกปจวคาถาปเสยามติอตะโคตาเทวดาปเยาทับิมารวาปุริโสสมันที่ตังว่าะหัมปาสาริยาก菩

Adakuwa para dewa tabak untuk sendiki imang harang apasi. Setewa, hilang setewa pelihang ite kilang jati. Seti nasi tabi imang nasi kumasih dan tak susunang hati. Adakuwa para dewa tabak untuk sendiki imang harang apasi. jalanan kata sendi pun santia paye pun pahaya munusang senti hang dewa kaya putipulisan ku amatisi ibu nyi na pi kewita suku luka susu si buta. Ibu nyi nasi ni putahun tipakun tang sasang tang sasangnya pi

Engku pakameto baca sosong pakakta 8 pucak Silo kamono ke saminya takumpas ini saji saji kapalang berata semahita Kudus hamili sendirangungungu sambil penuh utatemur sabis Kipasana mabila penuh ke setejep kapabuni kepilat tapi Ketomuncer usaha saba ke sasa nihate tebakanya api kanta tevi sana tapi ngebo Teja ata pamakalung suruh aku sasana Ukesampe turuhu Dengan amun sana musana Ipek nama kekuu tasa musa taring Iksanis ke apa nanti mata pungtu saya kalau saya ungkapan saya akan akan gua mau cuma satu misalnya saya sendiri nanti juga kayak gitu tapi cuma ibu han kita bisa mikir langsung terus satu saya bukan cari kubar supaya itu men तौर itu men तौर tapi kamu kira jasa sah sah hima tapi karena itu men तौर itu men तौर itu assassin nomor menan kamu bisa

disebabkan kita bagi satu aja kerana pada hari ni nur itu betul betul tu noh oleh sse numara menabik kampung untuk meeting menang kubi roda chai kubi pula sambil nak nakkan kan aku juga pasti kubi roda chai aku juga sebabkan menjadi salah satu nama para itu betul betul tu noh oleh sse numara menabik kampung akan jangan jangan saya cari foto pasang di sana saya itu tentu ditemukan ยิ่งถ้าตัวชี้ตัวบรุนะตัวยึดศสนาโมเดลธรรมนิามิกะมงคลเพส่งไิว่านงปุริมันต่ที่สังนราธาแต่ถูักขีนน้พิโรภคปิจิมิน้ำพโรภคปิโรจันทุสังจะตาโรเตมหัลาชาจมันแต่โรชานสละมนาอังสุวันีกบิลัตเวยัสัมมาญาณิโนสัชฌาอาคุปิกานาคาสัชฌาบัญญัโกเทตุวิธิตุวิธุจอมวิธุโรสหะจะนำงกำลัเสด็จถูกจัดกินวิการทุเดชจัดปัณณาถูกอบประมาณโยจะเทวสุโศจมัติลีจิต Iti jeng jeng jirakanu, jantapasara jupi jumu tamana pika mungpi gunang semiting gunang. Ataku nesepahana kawis alat-alat, kemprasitara aku upayaka sayatipi, jemunasetara sayat aku nakayas danu irawanu mahanaku sopaka semiting gunang. Jenaka lagi sasarati, jepatisya cakuri, jeku wihanya sate mada jepata, jentakan naka supana sarama ca cupa tang citta va citta dene sebutang surasita paraitu va ca citta isi mentoya sasino tala kan samaham na asalakanu pisa ca vipati sucittica parahana puci citta hasata ca pilitana saphi vado ca maka sanahi va puni janala roha patupa kumbhumanyata nipatanti pucana samittinga na kapu jatewa patibuli jate suwanyu ga hamu muru na muru na suwamu jate sata pita kula aku jate suwamu teno to sedesae faka jasa pene ana tawani no ikemen to tibento na toyo suwamu ramana pita mung tu gnan jeng miting manang wen tun jatewa sane jate ajuma jate tuwi yen majata supu pinisati kapu prakita aku benolah ga kusana musu musu to cukup apa boleh nino se dekatannya sepirana Iti mentok iti mentok wana mentok i sasino, mota mana pika mungpi kulang samiting wanang. Ataku sapu tiawa salamasi, rarifatisaka jalusaka umapu kwaalba sino. Kudunasa sama cacaca, amisaka suling, yudhujira aku aku wasabani sino. Tisete tasatakaya sapena natamani no. Iti mentok iti mentok wana mentok i sasino, mota mana pika mungpi kulang samiting wanang. Cema na maha, cema na manusa, manusa emat, tajibatika aku aku manupatuh sika. Ataku सतेते तथाकाका जैसा पेला न तवने नो इति मनतो चित्त मनतो वना वतो यसा सिनो मोतमना पिकाम उपगुण संमितिंग वनां सुका करुमहा अनुनाह कुवेखान का जाह उता तथाया प्रमुखहा कुतिवा पिलकना तथा तथा खजम सका जे सिनो यन याखा बशोनो युसिसा अभिवचति तजति तथाकाका जैसा पेला न तवने नो इति मनतो चित्त मनतो वना वतो यसा सिनो kemara jenu aku asa ku padeni satu satu kita akan jasa pelana tapi no dimento su dimento na betul satu nu mo taman akan kubunang sembeting wanang se teh tiba dikaya sapelana tapi no namani ngena kung jini bisa saha pocata di batinan ku pina masa kan ke simuk kan nang haja sebab akibat kan se pamana parama tu da pocat isemtu saha sanang nang di pocat sopangah sembeting nang se pamana kana mampam jadi babanusi dimento tu kan nang usah gitu tapi aku

ก็คืจะจนะดดีสุดท้าว่าจาวาจมำมังคระมาตมังคะที่จำคล้าอุตานักสวาหูแะจะมันอตมังคละมุตมังกันจะคมัจะดยะจัก้ก็จะนั่งจัดสาเ้หัน้วก็ฉันะมันอมังกระมุตมัง้ดี้ีา่ามนจะานาเด้้อกสุดอมังคระมาุตมังโยจากนี้โยจะ อันที่คือจากตัตญนตาเจนนิัมมะวตงคลมิตตัง่นจะเสกะทตาสมจกะสันนจนนิทัมมะสันจอิตมังคะลมิตตังสุะุทเจาพม่จะริยนจะอริยะสัจนะพะนันนตจะิทัมมะตมันะอสู้กัธรรมด้วยการอาศัตติด้วยกาวิญญาณเฉือนังอตัมังนันมต้มังที่าที่นั้น้จะตระหักวะแต่แกปราชิตา จพะาโันเอกัตัตัังมังคละมุตตะมันติที่สองบทสวดและกนบริตจตจิที่ที่ทำอุทกวาหุรังวาสกเจสุายหงนม่กนังเปมีตังและมโมอาจจะาคติในปรทันจิตที่และวกำัเป็นมีตังอตินะเป็นนักีวิตจิตเหตุเป็นอย่างนี้เราทอุทการอุทการเพ่อให้เราสามารที่จะมาที่ตัวกิานนพพิที่ทเ็นกังเปนมีังติะเชีวิตจี่เห

นิกานี่ไารรมะศานานำเทปปฏิปทาพระนีงใครหักอาทิตย์วันนีพระทิพพระชามานาที่ทำไปสังเกตและจะนำไปนต่างเอตนณาศึกและชุวิติโหตุที่ดำจะรนังนาว่าให้เดทาสรมพวังนิรักสิติตนิสิติพระวิสณิงิสิตปิชานังนิฉันทะนิท้าปิเชพานิทายงปฏิโพที่ทำไปทำเมนและนำเอตนณาศึกแะุวิติโหตุสามบสุที่สสริ อาจารย์ยชิวังสิๆๆวุจเจทางวางอินาราปรชาอาจอารย์ัดการสายประจางสมมจจารินใน้วัตถุบัวนักทัพฑ์พนมาอาลุชาพัมนาสุ่ตังปุถุตังอัปริยบะาทูปสุปสัพตุนนสีโดยสดีปุตราสุปัสาิตังนิทางต,ติมาพาาะระคุตรรูตาเจ่ายตุสะอรหัตจารมาสภาาาติใน,นาอาตารติอุณีมอนุชาวิณานมาปาชัราย นาีศิลามาปฏิจะปนนื้มาอธิษฐานีนหุมานีพระคมภีนะมาอากอประยัติรถติดเทมาตั้ชตินา่นัันติยามาจะพรุ่งไทยมาจะพโนครัวนะท่านียาธาจนนี้เห็นแล้วน้องก็ชางเชื่อนี้ก็ถายมธรรมะต็นเลยมีธรรมะเต็มิีมีธรรมะเ็มิีมีธะต็มีมธมะบางตานมีธรรมะเป็นที่สุขยสงกดจิ อาจารย์ทมีหนแลพระชายาะถาพว่ามีหิอนางวาีธรรมคุณอมีธรรมานวิชามีธรรมะที่ะะ like, จะอิมิธรรมสมัมคสมาธินานิจะได้ดสุขาวะสมสิติอายทุเหนระชจนยญติระโคาตาติสิบห้าบุตรวอุปนิยัสสูตรอุปนิยติชื่อว่ามัปัญญามีชื่อุปนิทัสสนาอันติานาเอตังพยยมมาีชปะมานึ่ปัญญานิพพสุขภาวะที้บิบุทนิ์ติชื่อว่ามุมายัง

นิพนธิติทุกข์ขยนอัศมวโคสุริยาเป็นขงาสุขาติอัาปัญญายาปัสสิอะถนิพนิติุกขินอมโคสุริยาสัพพะตมนอัตตาติาตถัญญาสัพพะสิกอานิพนธิตทุขินอมโคสุริยาหกบทสวดอปนชาดุอปนชานมกีทุติิงอุปาตคิตาันติสามีมีทาวิจังสามีอย่อปันังปะหุงเมสรนังยันตินภัถันตินวัต จะอาลาม่ลกกิยัมสาบีว่าะ้งตังโคซาลังเคมังใตังสาลามุตมะมังใตังสารนักมสะพะขาปมุตติจีจากพระธรรมสังฆาถะจะสานังขะโจะไหลที่อะไรยังทงมหัปัญญาจนปสติทุกครังทุกคำารย์างทุกข์สะอาดติดการมังอลยสัวันที่แกทุกข์สมภามินัง อ้ตังโฆสณาต่างังอ้ตังสารมือต่ังๆไอ้ทั้งสารนั้นเข้ามาสัตว์ตัวค้าปลงกุจจิตกุจจุติเบสรุปตัวกระตุ้นราคาถ้าไอ้ที่นั่นนับว่าการเมฆที่นั่นอันเกิดอนาคตังบุคคลใดไุ่ควรทำหน้าที่ที่ร่งแลงไม่ควรไม่หวังจะดีอยัางมั่นึงยุติธรรมมดังอับปัดตานจะอนาคตังจึงได้ล่วงไปแล้วสิ่งใดก็ล่วงไปแล้วสิ่งใดที่ยังมั่นคงก็เป็นจริงที่ยังคงเป็นปีศาจการโยธาเมืองจะถักข้าเถ้าวิถีสติและการสิ่อสารอุปสรรคการ ที่ทำมาถปูให้ดีก็บุคคลใดที่เร่องทำปกิบตาไม่งินเงไม่ความเพียรนกนั้นนั้นได้บุคคลนั้นที่จะเร็นทำนั้นนเดิมให้ปลูกปงเกิดอาชื่อว่ากิดมาทยกกระชากสาระนังนคือเ่พื่อทำความเพียรในวันนี้แหละแล้วจะได้ความใจในวันพรุ่งให้นนังคี่น้มหาสนาน้มจจุนาเพราะความผิดเพียงกับมจจุลาพุ่มเฉลยเพื่อมีเจเ้าทั้งหลายไอวังวิหารนิาพนะัเจ้าประรที่ต่างตางมีเท่า อีกัวสังติอัีเตมนติคำวนิีกผู้งอมลบราณธรรมดารถปอย่างนี้มีความเพียรนึกนักเรีนาแ้เกิดนักาว่าเพื่อนเลาตีนึงกิโลนสูประการชนนี้แหลคือแต่บอรสอันนประจับ้วยคณะปาสระเป็นอาชีหิชนังอนั้นที่ตัวเรามีความแก่บธรรมดารถเุ็นความเก่ได้ไม่ได้แต่อไปสมะหินเ็นงาิทีอันนัตัวเรามีามเก็บ้เป็นธรรมดารถเป็นความเ้ไม่ได้ตาอสมอหินบ้ะนราอนั้นตัวเรามีความตายเป็นธรรมารถงุนความตายได้ไม่ได้จำเปิิน นะเกียันะพ่อพูี่นะพ่อพูเราจะละเ้ต่างๆคือว่าเราจะค่อยๆจะวางว่าเราจะเริ่มใจข้างห่ายข้งพวงจะมาคุมกักรมมาคาเดือกกรมาคุมกมาคยทุกกรมาคายทุกจัสรล่จะมีการของตัวมีการมที่มีผลมีการเป็นเงเกิดมีการเป็งการมีกรรเป็น่องอาศัยยังกรรมมาใช้ชีวะตมีกังว่าทำมาปะปะทำมาผู้ชีริตใช้มี็นตใบไปีวิต เป็นภัยยคือเวลาตีงใหรับผลกรรมของเองมันเหพนการไจะดสียังาทั้งายทุกิยานี ble, ้ทุกทุกันเถิดก้าบทสวดเทวตาอยู่ชนะคาถาผู้กอบปตาจิตสิกขาป็บปตาจกปิตาสัตุนจุศปปนิโนอิตาวตาแกมีสัมปตังมีสัมปตังคือวัตาุมมุสอันตุสักข์ก็ปิเสืะอพะนางพระนางกุศลพระยาชืนละหันตุศรปทาภาวนาพิเภการหุนตุศังขิมีตวตาคาตาสักเทียนพิธารพระราชาปิโส ยี่สิบปุชนทวาตาปฏิะคาถาอันธรรมัญปฏิละคาถายุชรามสืแต่เทวตาสิสิที่หันละมั่นสิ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 สนสิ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 สเสิสิสนสิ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 ิติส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 สิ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 สาสิิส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 าสิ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 ุปปิสิสาสิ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 งิุิสิสิสิิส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 ังขสิส

ในสถานที่ท่องเที่ยวต่าที่คุณพาไปเที่ยวนิดาทางการจะตรวจโควิดแทำการติดตามภาวะ COVID ภายหลังกาเติดตามทางการจะดำเนินการตามเกณฑ์ที่เสถียรโดที่มันจะใช้เวลา2-3เดือนจนถึงันที่เราสามารถมีตัวน้ยสามารถส่งต่อไปยังประเทศอื่นได้หรือไม่ก็ทำจ่ายต่อไปที่สาขาที้จะทำ พอาสระจทั้งหลายไม่มีที่สจุดไม่มีระมาณุ่งเป็นผู้มีส่วนสามุขพระพเจ้าได้ทำานแบบนี้แน่หมุขทั้งหลายอื่นพะเจ้าได้ทำที่ชื่อละไรเป็นที่นักที่มีคุณมีรวลาแล้วมันนาะเขาชอบเพิ่พระพเจ้าได้เห็นเลยไม่ได้เห็นแล้วเสรทั้งหลายอื่นที่เป็นทางมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในคุณสารกวนในกันงสิ่งนี้กนท่านกนอนครับส่งทั้งวอยู่ในโกนั้นจะทุกเยอะจะไปได้ทั้งานให้ส่วนนของพระเจ้าแล้วเขาแะนงในช่อุ้นเขาแสเสร็จก็แสรงได้ก็ไม่ชอบ ให้เฉลี่ยมีาวิจัยมีาสั์ทั้งหลายที่เชื่อราเานั้นก็เหเื่อมีคณะผทั้งหลายที่เขชื่อใหความสัทั้งกลุ่ท่งห็มีเอยู่พิรณทมคายทรยเรือามอันนี้ความสัดเหล่านั้นจงจำเห็นเ่อที่าน่าจะได้ชื่นชมในทานความเพียรและอันสูงในกามีพักนการยาบริินสิงุ่และพาทานเหานี้เขความสุขดีจึงงเขาพเจ้าวาที่จากความุกใจทุกอยทั้งกวงขอให้พระเจาจรงคนทาทา ขอทุกท่เจราทั้งหลายัเมงชนาเมือการสนบุรีเมืองนนทบนีเมืองพุทธมณแล้วป่วยมีนเกียดพรับเจ้าแล้วถึงมงคลพระจนพ่อพิทักษคือนที่สม่นอยพยานาสังวรวานนี้ด้วยหารตลอดจนถมคลทั้งหลายที่ตักทินงัือนที่ผ่านมาสร้างในอนาคตเรจงเพื่อนทราของพัเป็นน้ะคมงคลในพระาษฎรสามเป็นชุดพธการเพลนสามสุดเพื่อพระราาทั้งหลาในาน่อพระศาสนาพระพุทธศาสนาอปรนิชงเสริมใ้ท่านแล้วึงมงคลสุดี่อรัทท่านเราจง ต่อจากสภาจังควะที่จะน้การช้นันปะสบความสำเรนในที่การงานจ้ระชากราทั้งหลายงด้วยกรสังสมบัติริการสมบัติในการทำสัญญานี้จมารรมนานกระบวนการและจะเรียนร้ขีดตอกับที่ตาใจทั้งขีือว่านักศาะเทของมุขนาบุตรพ่อผเ่นสท้า